ตั้งค่ามือถือให้สลับสัญญาณระหว่าง ห้าG และ สี่G อัตโนมัติ โดยผลลัพธ์ที่ทำมือถือของเราก็จะสลับเครือข่ายอัตโนมัตินะครับ วิธีทำให้เราแตะการตั้งค่า ต่อไปแตะที่เครือข่ายโทรศัพท์มือถือ แล้วให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างสุด แตะที่การตั้งค่าเพิ่มเติม Smart ห้าG สลับระหว่าง ห้าG และ สี่G โดยอัตโนมัติ และยังช่วยลดการใช้พลังงานแบตเตอรี่ด้วยนะครับ ต่อไปให้เราเลื่อนเปิดเหมือนตัวอย่างในคลิป การที่โทรศัพท์มือถือของเราสามารถสลับสัญญาณ ห้าG และ สี่G อัตโนมัติได้ ก็จะช่วยให้คุณภาพสัญญาณโทรศัพท์มือถือของเราดีขึ้นนะครับ วิธีทำง่ายๆ กดติดตาม กดไลค์ คอมเมนต์ และแชร์ครับแม่ๆครับ